สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 20 สิงหาคม 2565 ครับ โครงการคนละครึ่งเฟส5ครับสำหรับผู้กดยืนยันรับสิทธิ์แล้วนะครับ เมื่อวานนี้คงจะกดยืนยันรับสิทธิ์กันทุกคนแล้วนะครับ ผู้เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส4และกดยืนยันรับสิทธิ์แล้วนะครับ วันนี้ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับ โดยทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ให้ สามารถกดตรวจสอบสิทธิ์ได้ทุกวันตั้งแต่ 06.00 น. ถึง 22.00 น. ของทุกวันนะครับ วิธีตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ทำตามคลิปนี้เลยครับ โทรศัพท์ของท่านก็เชื่อมต่อเน็ตนะครับเพื่อที่จะเข้า เว็บไซต์คนละครึ่งนะครับ วิธีเข้าเว็บไซต์นะครับ ท่านจะเข้าเองก็ได้ตามวิธีที่เราบอก หรือท่านจะไปเข้าทางลิงก์ที่เราแนบไว้ที่คอมเมนต์แรก1ลิงก์ และคำอธิบายใต้คลิปอีก1ลิงก์ไปกดเข้าตรงนั้นเลยก็ได้แล้ว ทำการ ตรวจสอบสิทธิ์ตามขั้นตอน แต่ใคร ไม่อยากไปเข้าลิงก์ก็เข้าตามวิธีที่เราบอกดังต่อไปนี้นะครับเชื่อมต่อเน็ตนะครับแล้วเอามือเลื่อนหน้าจอหา Google ครับ เอามือไปกด Google ตรงนี้ครับตามรูปเลยตามลูกศรชี้ให้เป็นกระพริบกระพริบ กระพริบแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า คนละครึ่งลงตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่าคนละครึ่งลงตรงนี้ให้เป็นกระพริบแล้วพิมพ์คำว่าคนละครึ่ง เมื่อเราพิมพ์คนละครึ่งแล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาให้เลือกมากมายให้เราเอามือมากดที่คำว่าตัวหนังสือคือที่โชว์ขึ้นมานี่ ให้กดคนละครึ่งนะครับอย่าไปกดคนละครึ่งเฟส5นะครับให้กดที่ตัวหนังสือ คนละครึ่งเอามือกดตัวหนังสือที่โชว์ขึ้นมามากมายกดคนละครึ่งครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวอักษรขึ้นมาแบบนี้ ให้เอามือมากดที่ตัวหนังสือแบบนี้ครับคนละครึ่งที่มีสัญลักษณ์เว็บไซต์คนละครึ่ง .com ตรงนี้แล้วเอามือมากดตัวหนังสือคนละครึ่งตามลูกศรชี้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ คนละครึ่ง .com ซึ่งใครไม่อยากทำตาม ซึ่งใครไม่อยากทำเองเข้าสู่ขั้นตอนตามเมื่อกี้นี้นะครับ อยากลัดมาขั้นตอนนี้เลยก็ไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปก็จะง่าย นะครับ พอมาเข้าเว็บไซต์แล้วก็ให้กด ลงทะเบียนรับสิทธินะครับ กด ปุ่มสีเหลืองๆนี่ตัวหนังสือสีขาวลงทะเบียนรับสิทธิกดไป1ครั้งครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีแถบ สีเขียวโชว์ขึ้นมาว่า สำหรับผู้เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส4แล้วก็มือกดตรงนี้กดแถบสีเขียวตัวหนังสือสีขาวสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส4กดลงไปตุ๊บทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้านี้มา ให้เราอ่าน เราอยากอ่านก็อ่านไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆครับทีนี้เลื่อนลงมาเรื่อยนะครับ เลื่อนลงมาจนถึงล่างสุดของ ตัวนี้เลยตัวที่หลักเกณฑ์เงื่อนไขที่เขาให้อ่าน พอเลื่อนลงมาปุ๊บมาถึงหน้าสุดท้ายเลยก็กดรับทราบครับ พอกดรับทราบก็จะขึ้นมาแบบนี้ คนละครึ่งโครงการคนละครึ่งเฟส5เขาก็จะให้กรอกเลขประชาชน13หลักของเราเข้าไปตรงนี้ และก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เรา ลงทะเบียนแอปเป๋าตังตั้งแต่เราติดตั้งแอปเป๋าตังครั้งแรกเนาะจำได้ไหม หมายเลขประชาชน13หลักของเรา พิมพ์ลงตรงนี้ แล้วก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ที่เราตอนเราลงแอปเป๋าตังเราใช้เบอร์โทรศัพท์อะไรลงก็พิมพ์ลงตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ถ้าท่านได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส5แล้วก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็กดปิดแล้วก็ออก ถ้าขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้แสดงว่า เราได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส5รอใช้สิทธิ์วันที่1กันยายนได้เลยแต่ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องโทร 02-111-1122 เพื่อสอบถาม จะให้ทำอย่างไรต่อไปจึงจะได้รับสิทธิ์นะครับ หรือว่าจะต้องกดยืนยันรับสิทธิ์ใหม่ก็ว่ากันไปนะครับ เอาละครับสำหรับผู้เคยรับสิทธิ์คนละครึ่ง เฟส4มาแล้วและกดยืนยันรับสิทธิ์แล้วลองทำดู ท่านก็จะรู้ว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ครับ สำหรับที่ท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องใช้สิทธิ์1ครั้ง ภายในไม่เกินวันที่14กันยายน 4:59 น.ถ้าไม่ใช้สิทธิ์เลยจากวันที่1ถึงวันที่14จนถึง 4:59 น.ถ้าท่านยังไม่ใช้สิทธิ์เลยเขาจะตัดสิทธิ์นะครับเขาก็จะเอาสิทธิ์ของท่านนี่ไปให้คนอื่นลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่อไปสำหรับ คนใหม่นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ